แก นางลิซี่แกดูนั่นสิ
อะไร อะไรหรอ
นั่นไง ดาวคณะ คนนั้นไง ที่เดินมาคนนั้นแหละ
อ๋อเห็นแล้ว ไม่เห็นจะสวยตรงไหนเลย
ใช่ใช่ใช่ก็แค่ผมยาว ตาโต คิ้วโก่ง จมูกโด่ง หุ่นดีก็แค่นั้นน่ะ
สวยตรงไหน พวกเราสวยกว่าตั้งเยอะ สวยใสสไตล์เกาหลีคุยโยมิ อะไรอย่างเงี้ย เนาะเป็นดาวคณะได้ไงก็ไม่รู้ เฮ้ย
ไหนไหนใครสวย อย่าบอกนะว่า พวกแกอะ
ทำไมยานางบุญเลิศพวกฉันไม่สวยตรงไหนฮะ
ถ้าไม่ติดว่า เตี้ย ล่ำ ดำ ถึก เป็นฝ้า หน้าเป็นเซลล์ ก็คงจะสวยนะ
เออ เดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวผมจะสวยให้ดู
พวกเราสวยอ่ะ อย่ามาตามจีบกันแล้วกัน
ให้มันจริงเถอะ
มาแล้วครับกับยาวิเศษที่สาวๆรอคอย
ว้าว
ผิวคล้ำไม่ต้องกลุ้มสิวเขอะไม่ต้องกริ้ว
ใช่เลยอ่ะเนี่ยแหละที่ฉันต้องการ
เพียงแค่คุณมียาตัวนี้ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปยาวิเศษสวยใส
ซื้อซื้อซื้ออย่างนี้ต้องซื้อ
ยาครอบจักรวาลของเราสตรี มีสรรพคุณแก้สิวฝ้าช่วยทำให้มีผิวขาวกระจ่างใสอมชมพู
ใช่เลยใช่เลย นี่แหละนี่แหละ
ทำให้จมูกโด่งได้รูปริมฝีปากที่อิ่มเอิบหุ่นเข้ารูปหน้าเข้าทรงหัวนมชมพูอกฟูรูฟิต
เฮ้ยแก นางลิซซี่
ขาเรียวสวยปราศจากไขมันส่วนเกินโดยไม่ต้องพึ่งมีดหมอ
ฉันเจอยาวิเศษแล้วว่าที่จะทำให้พวกเราสวยปิ๊งขึ้นน่ะ
ติดต่อเราได้ที่ 0895840405เพื่อรับยาวิเศษสวยใสไปครอบครอง
เนี่ย10 ขวด 35,000 เอง จัดเลยป่ะแก รับรองหนุ่มๆมองกันตึมอ่ะ
ในราคาเพียง 3,000 บาท แต่เดี๋ยวก่อน
โหย หน้าเหมือนจะดีขึ้นเลยอ่ะ โอ้โหยดูสิยาเขาได้ผลจริงเลย สวยจริงเราเนี่ย โอ้โห แพนเค้กชิดซ้ายไปเลย โอ้โหย สวยขึ้นเนี่ยเรา มองไปมองมาก็เหมือนยาย่าเหมือนกันนะเนี่ยเรา ยาเขาดีจริงๆเลย เฮ้ย นี่มันรอยอะไรอ่ะ สงสัยวันนี้เราจะออกแดดมากเกินไปอ่ะมั้ง ดูสิเป็นแดงๆเลยอ่ะ ไม่นะหน้าฉันเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไม่สวยแน่เลย
เฮ้ยเป็นสองสาวเบลล่าลิซซี่นี่ อ้าวเบลล่าลิซซี่ เอามือปิดหน้าทำไมอ่ะ ได้ข่าวว่าเธอสองคนสวยขึ้นนี่ ไหนไหนขอดูหน้าหน่อยสิ อุ๊ยตาย
ดูหน้าแล้วดิ
ว้ายทำไมหน้าพวกเธอเป็นแบบนี้อ่ะ พวกเธอไปทำอะไรกันมา
ก็เพราะว่าเราอยากสวยอ่ะ ก็เลยไปซื้อยาในโฆษณาทีวีมากินน่ะ
แล้วพวกเธอไปเชื่อยาโฆษณาเกินจริงพวกนั้นได้ยังไง อย.มันก็ไม่มี มามา เดี๋ยวเราพาไปหาหมอไป โอ้ไม่ต้องร้อง
คุณหมอคะ คุณหมอคะ ไอ้หมอคะ แฟ้มประวัติคนไข้ค่ะ
ขอบคุณครับ หมอก็ไม่รู้นะพวกคุณไปทานยาอะไรกันมา หน้าถึงได้พังเป็นแถบขนาดนี้ คุณเรียนถึงระดับมหาลัยแล้วคุณยังเชื่อยาจากโฆษณาเกินจริงพวกนั้นอยู่อีกเหรอ ก่อนใช้ยาแต่ละชนิดเนี่ยคุณควรศึกษามันให้ดีก่อนนะว่ามันปลอดภัยหรือเปล่าและที่สำคัญเนี่ยดูฉลากมันว่ามีตาอย.รองรับหรือเปล่าไม่ใช่แค่ยานะครับยังรวมถึงอาหารและเครื่องดื่มต่างๆด้วยเพราะยาเสริมความงามที่กำลังระบาดอยู่ในหมู่วัยรุ่นขณะนี้เนี่ย มีสารอันตรายปะปนมามากมายอีกทั้งยังมีสเตียรอยด์ทานมั่วซั่วต่อเนื่องต่อไปเนี่ย อาจจะเป็นอันตรายได้ถึงชีวิตเชียวนะครับ
เห็นไหมล่ะซีซัวใช้ยาไม่มีอย.แล้วเป็นยังไง
แก เพราะแกแหละที่ทำให้ฉันต้องเป็นแบบเนี้ย
มันเกี่ยวอะไรกับฉันอ่ะ
ไม่ต้องมาพูดเลย
เอ้า อะไรเนี่ย
ตาย